สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนำเหรียญ สมเด็จนะครับ พระธาตุพนมนะครับ ปี 2518 นะครับ เป็นปีที่องค์พระธาตุพนมล้มพังทลายลงมานะครับ เล่ากันว่านะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างเพื่อ ให้ ประชาชนชาวพุทธนะครับ มา เช่าบูชานะครับ ปีนั้นเพื่อจะหาเงินสมทบทุนกับทางรัฐบาลเพื่อ สร้างองค์พระธาตุพนมนะครับ บูรณะขึ้นมาให้เหมือนเดิมนะครับ นะฮะ อันนี้ด้านหนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกับสมโภชพระธาตุพนมปี 2518 เลยนะครับ เป็นพิมพ์แบบเดียวกันนะครับ ส่วนจำนวนการสร้างนั้นแอดมินไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ขอศึกษาเพิ่มเติมแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าและงดงามมากๆเลยนะครับ ดูครับ อันนี้ด้านหนึ่งนะครับ ผมจะไม่พูดว่าด้านไหนเป็นด้านหน้านะครับ แต่ว่า เราก็คิดว่า องค์พระพุทธเจ้าก็ต้องอยู่เอาเป็นด้านหน้านะครับ ก็เลยใส่ซุ้มด้านหน้า นะครับ ส่วน องค์พระธาตุพนมนั้นก็เป็นที่บรรจุพระอุรังคธาตุ นะ ความหมายเช่นกัน แต่ เอาองค์พระธาตุพนม เอาองค์ที่รูปเป็น พระพุทธเจ้าออกมาด้านหน้านะครับผม เพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ การที่เราห้อยมีวัตถุมงคลเนี่ย คือวัตถุประสงค์ในใจเราก็ มีหลายอย่างหลายประเด็นนะครับ สุดท้ายก็อยู่ที่ความศรัทธาครับผม นะครับ นะ องค์เนื้อ งามมากนะครับผม นะ อันนี้เป็นกรอบที่ผมซื้อมา ก็ถลอกเลย <laughs> นะครับ ปี 2518 ครับ สมเด็จพระธาตุพนมครับผม งดงามครับ ท่านใดมี เอามาให้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม